โรงเรียนบ้านบุ่งหวาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4
Zero Waste Save World Save Life
สู่โคมไฟอันงดงาม
ปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นมลพิษที่ส่งผลกระทบต่อโลกโดยตรง และล้วนเกิดจากฝีมือของมนุษย์ทั้งสิ้น โดยเฉพาะปัญหาพลาสติก ซึ่งในปัจจุบันมีปัญหาขยะพลาสติกล้นเมือง ผู้คนไม่แยกขยะ จึงเกิดปัญหามลพิษต่างๆ ตามมามากมาย ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม และมีผลกระทบต่อสุขภาพตามมา ขยะในโรงเรียนส่วนใหญ่พบว่าเป็นแก้วน้ำพลาสติก และขวดน้ำเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นทางโรงเรียนจึงคิดกิจกรรมเพื่อลดภาวะขยะล้นเมือง เพื่อช่วยลดปัญหาขยะ ที่เน้นการจัดการขยะที่ปลายทางมากกว่าการแก้ปัญหาที่ต้นทาง ด้วยหลักการ 3R ได้แก่
Reduce
การลดการใช้ Reuse การใช้ซ้ำ Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ และยังเป็นการนำสิ่งของเหลือใช้มาทำให้เกิดค่าเกิดประโยชน์ และทำให้ขยะคืนสู่สิ่งแวดล้อมที่ดีได้อีกทาง วัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรม 1. เพื่อลดปัญหาขยะจากแก้วพลาสติก 2. เพื่อลดการใช้จ่ายโดยการนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ซ้ำ 3. เพื่อสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ประโยชน์ได้จริง
อุปกรณ์ที่ใช้ทำโคมไฟ 1. แก้วน้ำพลาสติก 2. กาวแท่ง 3. ปืนกาว 4. หลอดไฟคริสต์มาส 5. กริปไม้ 6. ลวดเสียบกระดาษ 7. บัตรจีค่ะ
วิธีดำเนินการศึกษา 1. นักเรียนรวมกลุ่มและเลือกชนิดสิ่งประดิษฐ์ 2. ออกแบบสิ่งประดิษฐ์จากแก้วน้ำพลาสติก และจัดเตรียมอุปกรณ์ดำเนินงาน 3. ลงมือปฏิบัติโดยนำแก้วน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วมาล้างทำความสะอาด และติดเป็นรูปโคมไฟตามจินตนาการ ผลจากการทำกิจกรรม จากการทำโคมไฟจากแก้วน้ำพลาสติก สามารถทำได้ง่าย เนื่องจากแก้วน้ำพลาสติกมีรูปทรงที่สวยงาม สามารถนำมาประดิษฐ์โคมไฟได้ โดยไม่ต้องแต่งเติม วิธีการทำไม่ยากจนเกินไป สวยงามดึงดูดความสนใจ เคลื่อนย้ายได้ง่าย สามารถนำไปตกแต่งบ้าน ห้องทำงาน ช่วยลดต้นทุนและเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ขยะ วัสดุเหลือใช้อีกด้วย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. สามารถลดภาวะขยะล้นในโรงเรียน 2. ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องซื้อโคมไฟในราคาสูง 3. ได้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในองค์กร